สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ อยู่กับพวกเราดรีมคาร์ซุปเปอร์วิลอีกเช่นเคยครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้นะฮะก็ REVO หัวเดียวสีขาวคันนี้เลยคันข้างหลังนี้ วันนี้ REVO มาทำอะไรบ้างครับไบก้อน
ติดฟิล์มครับ
มาติดฟิล์ม
ครับ เป็นฟิล์มตัวนี้นะครับ 3M Ceramic นะครับผม มืดนอกสว่างในครับ
ครับผม
ร้านที่มีห้องฟิล์มเนี่ยดียังไงหนึ่งเนี่ยฝุ่นเวลาติดฟิล์มเนี่ยเศษฝุ่นเศษอะไรเนี่ยนะครับ เวลาติดฟิล์มเนี่ยมันจะไม่มี
มาป้องกันเศษฝุ่นพวกนี้ได้ด้วย
ป้องกันเศษฝุ่นนะครับ
ข้อที่2คือ แอร์เย็น
แต่
แอร์เย็น
วันนี้แอร์ไม่เย็น
แอร์ไม่เย็นแอร์เสียครับ
นะครับ เคยสังเกตไหมทำไมห้องฟิล์มเนี่ยไฟต้องสว่าง
ทำไมครับทำไม
ผมก็ไม่รู้
อ้าว
เหมือนเวลาเราติดฟิล์มเรารีดฟิล์มเนี่ยทำให้มันเห็นพวกเม็ดฟองอากาศหรือว่าคราบฝุ่นสิ่งสกปรกเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้น
อ๋อ
ครับเดี๋ยวดูของที่
อ่ะ
อยู่ตรงหน้าเรานะครับ
ครับผมอันนี้เป็นโช้คของอะไรครับไมคอน
โช้คของ Profender นะครับ
Profender
ก็ร้านเรานะครับ ตัวแทน Profender อย่างเป็นทางการนะครับผมขอบคุณไฮคูนะครับที่ทำป้ายให้นะครับแล้วขอบคุณ3M
ครับผม
นะครับ
3M
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับผม
A few moments later.
เมื่อไหร่จะเข้าเรื่องโช้คกันไปก่อนครับผมวันนี้อยู่กับ REVO หัวเดียวสีขาวคันนี้เลยกับโช้คชุดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีโช้คหน้าโช้คหลังของ Profender แล้วก็มีสปริงของ
ใช่
Aussie ใช่ไหมครับไมคอน
ใช่ครับผม
แล้วก็มี
อุปกรณ์ดับช่วงล่าง
อุปกรณ์ดบช่วงล่าง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันแบบละเอียดให้ดูว่า หลักการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงใส่เพื่ออะไรนะครับ
ครับ
ถ้าท่านใดนะครับ อยากรู้ว่าสปริงนี้จับคู่กับโช้ค Profender เป็นยังไงนะครับ
มันเป็นยังไงครับ
ต้องเสียตังค์ครับ
ต้องเสียตังค์ดูแล้วจะรู้
ครับ รถกระบะเนี่ยนะมันยกสูงอ่ะหลักพันก็ยกได้ 2-3 พันก็ยกได้ทำไมต้องใส่พวกนี้นะครับ
<laughs>
ความสูงเหมือนกันทรงรถเหมือนกัน
บางทีตัวเราเองก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมแบบโช้คติดรถมามันก็ใช้ได้ทำไมต้องเปลี่ยนก็คือเป็นเรื่องของ feeling และการขับขี่ที่ดีขึ้นใช่ไหม
เป็นเรื่องของ feeling ใช่ครับ เหมือนเวลารถกระบะเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันนะครับ ว่ารถกระบะเนี่ยมันมีน้ำหนักเบานะครับ
ครับ
ท้ายกระบะเนี่ยมันร่อนนะครับ การที่เราใส่โช้คเข้าไปเนี่ยนะครับทำให้โช้คเนี่ยมันมีความนุ่มหนึบมากยิ่งขึ้น
อ๋อ นุ่มหนึบ
นะครับซับแรงกระแทกอะไรแบบนี้ดียิ่งขึ้นนะครับผมที่สำคัญคือจัดทรงได้ปรับนิ่มแข็งได้
ครับผม
นะครับ ก็ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่า ในแต่ละชิ้นส่วน
อ่ะ
ของเจ้าคันนี้มีอะไรบ้าง ก็โช้คหน้านะครับเป็นโช้ค
ครับ
Profender Monotube ปรับ 8 sub tank นะครับ
อืม อ่า
2.0 ตัวนี้นะครับเป็น strut ปรับเกลียว
เออ
นะครับ มาพร้อม sub tank ปรับนิ่มแข็งปรับขากดนะครับ ได้ 8 ระดับนะครับ
แปดระดับ
มี sub tank เนี่ยถามว่าดียังไง sub tank ตัวนี้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมฟินคอยระบายความร้อนของน้ำมันในกระบอก
ครับ อ๋อ
น้ำมันในกระบอกเนี่ยเขาจะไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา เวลาเราใช้รถโหดๆหรือใช้รถขับทางไกลเนี่ยน้ำมันมันจะร้อนนะครับ
อืม
ตัวนี้จะคอยระบายความร้อน
อ๋อ
สามารถรักษาประสิทธิภาพของตัวโช้คอะตลอดเวลานะครับผม
ครับ
ก็ถัดมาตัวนี้เป็นโช้คคู่หลังของ Profender นะครับ
โช้คคู่หลัง
ตัวนี้เรียกว่าPiggyback 2.0 นะครับ
อ่า
sub tank นะครับ
มี sub tank อยู่ตรงนี้
ใช่ ตัวนี้เป็น ระบบ upside down
Upside down
นะครับมาพร้อมกับตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นการ์ดป้องกันเศษหินเศษดินเศษทรายที่จะกระเด็นมาโดนแกน
ครับ และอันนี้ก็ปรับได้8ระดับเหมือนกัน
ถัดมานะครับก็จะเป็นลูกหมากกันโคลงปรับระยะ ของ Profender ถามว่าตัวนี้ทำไมต้องใส่
Profender
รถเราเนี่ยมันยกขึ้นมา
อ่า
แน่นอนองศาลูกหมากองศาอะไรมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเราเลยจำเป็นที่จะต้องยืดความยาวเนี่ยมันตามขึ้นมาเพื่อให้องศาของเขาเนี่ยได้ตามค่ามาตรฐานของโรงงานของตัวรถ
อ่า อืม
นะครับถัดไปก็เป็นสปริง
สปริง
ตัวนี้เป็นสปริงออสซี่เป็นสปริงยก
เนี่ย
ลูกค้า
นี่สปริงยก
ยกครับ
ถ้าสปริงไม่ยกก็จะอยู่อย่างนี้
วางครับยกครับ
ยกครับ
วางครับ
วางครับ
ยกครับ
ยกครับ
ยก
ยกเนี่ย โอเค
โช้คเนี่ยมันยกได้อยู่แล้วทำไมเราต้องใส่สปริงยก
อืม
ไม่มีเหตุผลของมันนะครับสปริงเดิมเนี่ยเราขัน strut ขึ้นไปสปริงเดิมเนี่ยมันจะโดนบีบ
อ่า
นะครับผม
ใช่
ทำให้ ค่า K ของสปริงมันแข็งขึ้น
อ่า
ระ ยะเล่นของตัวโช้คเนี่ยมันน้อยลง
อืม
พูดง่ายๆก็คือรถเนี่ยมันแข็งพอเวลาเราใส่สปริงตัวนี้เข้าไปเนี่ยเราจะไม่ต้องไปเค้นสปริงมากนะครับผม
อ่า
นะครับทำให้รถเนี่ยมันเกิดความนุ่มนวล
นุ่มนวล
ใช่
ทำให้รถเกิดความนุ่มนวลมากขึ้น
นะครับ ถัดมานะครับตัวนี้นะครับปีกนกปรับองศานะครับ
ปีกนกปรับองศา
ใช่เราใส่ตัวนี้ไปนะครับเพื่อรักษาค่าเวลาตั้งศูนย์ยางจะไม่กินในนะครับ
อ๋อ อืม อ่า
การขับขี่ handling ของตัวรถเนี่ยจะรู้สึกแน่นขึ้นเหมือนพูดง่ายๆเหมือนเป็นตัวนี้เหมือนเป็นตัวรักษาค่ามาตรฐานของโรงงานมากกว่าเวลาเรายกรถขึ้นตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์
อ๋อ
drop เพลากลางนะครับ
ครับ
สังเกตที่เวลารถยกหน้ายกหลังเนี่ย
อ่า
นะครับเพลากลางมันจะอยู่อย่างนี้
อืม
พอเราใส่อะแดปเตอร์ตรงนี้ไปเนี่ยเพลาเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ คือมันจะได้องศาที่เป็นระนาบมากยิ่งขึ้น
อ่า อ๋อให้ได้ลงสารเป็นระนาบอ่า
ใช่คือพอเวลายกมากๆพอมันเป็นอย่างนี้เหมือนเวลาออกตัวเนี่ยเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยเวลาออกตัวเนี่ยอาจจะมีอาการสั่นเล็กน้อย
อืม
นะครับผมตัวนี้เป็นตัว drop เพลาหน้าตัวนี้ก็เป็นชิ้นหนึ่งที่สำคัญนะครับ
อืม
ไม่ว่าชุดเล็กชุดใหญ่นะครับแนะนำให้ใส่ อย่างที่รู้กันเนี่ย Toyota REVO เนี่ยเป็นรถ 4x4
ครับ
นะครับก็คือมันจะมีเพลาขับหน้านะครับผม เวลาที่เรายกรถมันขึ้นมาเนี่ยตัวเพลาขับเนี่ยเขาไม่ได้ยกขึ้นมาด้วยตัวลูกปืนเพลาขับเนี่ยมันจะทำการเสียดสีกันนะครับทำให้มัน
อ๋อมันจะทำการเสียดสีกัน
อายุการใช้งานมันสั้นกว่าปกติ
อ่า
นะครับใส่ตัวนี้เข้าไปเสริมเช่นเดียวกันทำให้เพลาขับเนี่ยนอกในเนี่ยมันเป็นระนาบตรงก้านยกหลังปรับองศา ตัวนี้จะเป็นปรับองศา จะ slope ลงนะครับเพื่อรับหน้าเพลาให้ดียิ่งขึ้นนะครับผม
อืมก็คือง่ายๆใส่พวกอุปกรณ์ดบช่วงล่างเนี่ยเพื่อที่จะให้เหมือนแบบค่าโรงงานที่สุดใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับคือพูดง่ายๆครับพูดให้เห็นภาพอ่ะเหมือนเราเขย่งขายืนอยู่ตลอดเวลา
อ่า
แน่นอนนะมันต้องปวดมันต้องเมื่อยมันต้องมีส่วนที่ร่างกายเราสึกหรอ
จริง
รถพวกนี้ก็เช่นกันเหมือนเรายกขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไปเขย่งขามันตลอดเวลาเนี่ยแน่นอนอุปกรณ์อื่นเนี่ยมันก็จะเสีย
เออใช่อันนี้จริง
นะครับมันก็จะพังไวครับใส่อุปกรณ์ drop ช่วงล่างไปเหมือนใส่ส้นสูงให้เขาอะครับ
อ่าใช่ อ่า
ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ช่วงล่างนะครับ พร้อมอุปกรณ์ drop ช่วงล่างของร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วิลสุราษฎร์ธานีนะครับผม
ครับผม
เซตนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
คัดสรรมาอย่างดี
มันดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วิลสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับผม
ตั้งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับผม
อำเภอเมือง
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
อยู่ใกล้ๆกับชงจันทร์นะครับผม
ใช่ครับ อยู่ใกล้กับจังหวัดชุมพรครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ ชุมพรกระบี่
ครับ
พังงา
พังงา
นะครับ
นคร
นคร ก็มาทำที่เราเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
ครับนะครับ
เคยไปวัดไอ้ไข่ไหมเคยไปเหรอไปไหว้สักการะใช่ไหม
เค ยไปวัดไอ้ไข่ทีนึง เห็นสติ๊กเกอร์ดรีมคาร์ติดเต็มวัดไอ้ไข่
นี่ รถเยอะคือลูกค้าเยอะใช่ไหม
ป่าผมเอาไปแปะเอง
บ้า
เดี๋ยวพอเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ
ครับผม
ครับผมครับ
เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Hilux REVO หัวเดียวสีขาวคันนี้กับชุดช่วงล่าง
ครับผม
Profender ยกชุดเลย
Profender ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผม่เดี๋ยวเรามาดูให้ดู
ใช
fitment ตัวรถก่อน fitment รถก็จะประมาณนี้นะครับผมยกหน้ายกหลังนะฮะคันนี้สเต็ปใช้งานนะครับผม
ประมาณนี้เลย ครับ
พอดีไบคอนติดภารกิจเรามารีวิวกันต่อ
ติด
เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันหน่อยครับผมคันนี้นะครับโช้คหน้าจะเป็นตัว monotube ปรับ8 sub tank สายนะครับนี่ช่างที่ร้านเราก็มีการติดตั้งเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าสามารถหมุนปรับนิ่มแข็งตรงนี้ได้เลย
ครับผม
แล้วก็มีปีกนก <laughs>
ปีกนก
ปีกนกปรับองศานะครับผมของ Profender ครับผมแล้วก็มีตัวสปริงยกหน้าของออสซี่
ครับผม ออสซี่
ตัวนี้ก็นิ่มๆเลย แล้วมีอะไรนะมี
ดอกเพลา
ดอกเพาแล้วก็มีดอกเพาของซัน4x4
ใช่
ลูกหมากกันโคลง Profender นะขอรับ
ครับผม
อ่ะ มาดูช่วงหลังกันบ้าง
ข้างหลังนี่ก็จะเป็น Profender Piggyback นะครับมี sub tank อยู่ด้วยแล้วก็มีกาดตรงนี้ แล้วก็ปรับได้8ระดับเหมือนกับข้างหน้าเลย
คันนี้นะครับไม่ได้มีการติดตั้งแต่ช่วงล่างอย่างเดียวนะครับแต่ให้ดูด้านหลังมีก้อนรองนะครับผมยกหลังนะครับเป็นของออปชั่นนะครับ
ออปชั่นครับ
ตัวนี้ยกมาประมาณ2นิ้วพร้อมชุดสาแหรกนะฮะติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะขอรับ
นี่รอเรือชัดเจนไปเลยทีเดียวนะครับ
นี่ ใช่นี่รอเรือชัดกว่าคนสุรินทร์อีก
นี่
<laughs> โอเค และคันนี้ชุดแต่งภายนอกก็จะมีตัวนี้
กันชนท้ายข
ของดิมคานี่เองนะครับ
องดรีมคาร์ของเรานี่เองนะครับผมแล้วก็จะมีไฟส่องท้ายแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนแล้วก็มีห่วงลากแล้วก็มีแป้นเหยียบกันลื่นด้วยแข็งแรงทนทานครับผมแล้วก็ยังมีส่วนของอันนี้
มีแป้นเหยียบให้ด้วย ใช่
ครอบไฟท้าย สีดำสวยๆสองข้างนะครับแล้วก็มีคิ้วล้อครับผม
เรามาในดูในส่วนของแม็กยางกันบ้างนะฮะ
นี่ คิ้วล้อตัวนี้แล้วก็แม็กยางครับผม
แม็กยางเนี่ยตัวนี้ยางจะเป็นโตโย
ครับผม
ไทยนะครับผมโตโย RT Open Country นะฮะตัวนี้เป็น 265 70 16 นะครับผม
ครับผม
และก็แม็กเป็นแม็กของยาชิโยดะนะครับ
นี่
ตัวนี้เป็น Extreme นะครับขอบ 16 นะครับผม
ครับผม
ใส่หล่อๆสวยๆออฟโรดแบบนี้เลยนะขอรับ
ยาชิโกดะโมโนกาตาริ
ไม่ใช่ครับอันนั้น
ต่อมาก็จะมีส่วนของกันศาสตร์นะครับผม กันศาสตร์ตรงรุ่นเลย
แล้วก็มี
แล้วก็มี บันไดข้าง
บันไดข้างตัวนี้ของ Extreme เป็นบันไดข้างแบบยาวนะครับ
Extreme
แบบวันเว้นเว้าให้แบบว่าขึ้นลงแบบสะดวกสะดวกนะครับ
ครับผม
เนี่ยคุณลูกค้าสามารถขึ้นลงได้แบบ ขึ้น2คนได้ดูเลย
ทดสอบขึ้น 2คนครับ
ไม่ว่าคุณจะขึ้นตรงนี้ ขึ้น10 20 30 40 10 20 ไอสัตว์รถมา
10 4 10 20 30 <laughs> เดี๋ยวรถชน ผม
ครับผมใครที่ออกรถ
ก็
REVO หัวเดียวมาแล้วเนี่ยอยากจะออกเป็นแบบสเต็ปใช้งาน ไม่ว่าคุณจะใช้งานแบบไหนมีงบเท่าไหร่ให้คุณเข้ามานะฮะเข้ามาคุยกับเราว่าอยากได้แบบไหนมีงบเท่าไหร่เราจัดให้ได้ตามงบเลยนะครับแล้วก็ตรงสเปคการใช้งานของเรามากที่สุดโอเค
ครับผม ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับจะมาแต่งรถกับพวกเราดรีมคาร์ซุปเปอร์วิลนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ 077-289-888 แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับดรีมคาร์ซุปเปอร์วิลครับแล้วก็ TikTok ดรีมคาร์ซุปเปอร์วิลแล้วก็ YouTube เราก็มีนะครับดรีมคาร์ซุปเปอร์วิลแล้วก็คุณสามารถ add ไลน์
Add ไลน์เพื่อจะเป็นพวกชุดแต่งรอบคัน
ชุดแต่งรอบคัน
พวกสเกิร์ตกันชนนะครับ add ไลน์ไปที่ @dreamcarshop นะครับผม
ดรีมคาร์ช็อปครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนขอฝาก REVO คันนี้ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ